สวัสดีครับมื้อนี้พามากินก๋วยเตี๋ยวราคาถูกครับใกล้บ้านเจ้าของครับ บ้านดงอัคคะครับ เขตอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ถ้วยละยี่สิบบาทครับ นี่ครับบรรยากาศ ห่างจากบ้านผมประมาณสองกิโลเมตรแหละครับ กิโลสองกิโลแหละครับบ่ไกลปานใดครับ บ้านดงอัคคะครับ <coughs> นี่ครับบ้านดงอัคคะ เขตอำเภอยางตลาดครับอยู่ใกล้บ้านปากทางฮี่ปากทางไทยเจริญบ้านผมแหละครับ ก๋วยเตี๋ยวถ้วยละยี่สิบบาทครับ ท่านผู้ชมครับ นี่ครับแม่ค้าก็เป็นคนที่รู้จักกันนำผมอยู่ครับเมื่อกี้
แม่ค้าก็งามๆที่บอกเพื่อนนะ
ครับแม่ค้าก็งามครับท่านผู้ชมครับนี่ <laughs> ครับถ้าว่าเพื่อนบ้านนี่ครับเพิ่นก็
สวยสวยเด้ แม่ค้าก็สวยสวย
ก็บ่ได้ ใหญ่ปานใดหรอกครับก็บ่ได้ใหญ่เท่าบ้านผมครับแต่ว่า หมู่บ้านก็บ่หลายหลังคาเรือนปานใดครับ
สองร้อยคนได้ได้
แม่นบ่ยาย
สองร้อยเลยเด้
อ๋อติอืม แล้วสองร้อยหลังคาเรือนน่ะตัวนี้โอ้
แมนสองร้อย
ในวันคนนึง เขาไปเฮ็ดงานกรุงเทพหมดแล้วเนาะ
แมนแมนแมน
คนเขามีเงินเขาก็กลับมาสร้างบ้านแล้วเนาะยายเนาะ
แมน
ครับ อืมนี่แหละครับก๋วยเตี๋ยว พอดีร้านนี้ก็เพิ่นเพิ่งเปิดมันบ่นี่เรื่องใดครับนี่
โอ้ยเปิดโดนแล้ว
เปิดโดนแล้วท่านท่านผู้ชมครับเพิ่นว่า
เออ
เปิดโดนแล้ว
เปิดโดนแล้วก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นน้ำปั่น
อืม เตี้ยโอ
ไก่ทอดก็เก็บแล้วมันหมด
้ เตี้ยอืม
อืม น้ำ
ของผม
น้ำปั่น
ของผมนี่เอาเอาเส้นเล็กให้ผมนะ
อ่า
เส้นเล็กเส้นเล็กน้ำใสบ่เอาน้ำตกเด้อ
จ้า
<laughs> ว่าท่านว่าท่านเคยมากินนักเดียวลองมึงด้วยขี่รถผ่านมานะครับเห็น ก็เลยว่าเอ๊ะคนรู้จักกันเนาะนี่โอ้ยว่าเพิ่นขี่รถผ่านทงหน้าผมประจำครับผู้นี้ครับ
แมนเป็นคนพื้น
เพราะว่าเพิ่นรู้จักกันนำผมแตะโดนแหละครับผม อันผู้นี้ครับเพิ่นขี่
บ่ได้จักจะได้ไปเช่าอันนั้นมาเล่นอยู่เนาะ
แม่นครับอันเจ้าเรายังอยู่ติคือซุมื้อนี้ฮะ
อยู่ตัวคุณอยู่ท้องนอก
พ่อใหญ่อิหยังก็ซื้อเราแน่นายบ่
อันปลาแหลกับตู้นาย
อ๋อติ
อยู่ดิคุณอยู่ท้องคุณ
อ๋ออยู่ทงอืม แต่พ่อบ่ค่อยเห็นเพิ่นอยู่บ้านเนาะ
นี่อยู่อันออกไปยังไม่อยู่ครัวมือสองสามหลังอ่ะบ้านน่ะ
ครับผมอ๋อติ
คุณน่ะลูกค้าก๋วยเตี๋ยวมาอีกเหรอ
อ๋อแม่นอยู่บ่
ลูกค้าก๋วยเตี๋ยวดิน่ะ
เจ้ ลูกค้าก๋วยเตี๋ยว
อืม
เสียแดง
เสื้อแดง ค้าประจำเนาะ
อ๋อครับโอ้
อืม ค้าประจำ
อืม เพิ่นขายราคาย่อมเยาครับแต่ว่า ผู้ใหญ่ก็กินได้เด็กน้อยก็กินดีครับ
แมน
ร้านนี้ท่านผู้ชมครับตัวละยี่สิบบาทเองครับ
แมนทอดไก่กับชิ้นละห้าบาทน้ำปั่นแก้วละสิบบาท
เจ้ อ๋ออ๋อคือบ่เห็นนะครับตัวนี้
เก็บแล้วเพิ่นเหมือนแล้วเก็บแล้วต้องทำแล้ว
ก็เก็บแล้วโอ้ หมดแล้วอืม
เก็บแล้ว
นี่ อันนี้บ่ไกลจากบ้านผมนะครับห่างกันแค่กิโลเดียวเองครับ
กิโลหนึ่งกิโลหนึ่ง
เออห่างกันอยู่หนึ่งกิโลเมตรครับ
กิโลหนึ่งรับส่งมากก็ได้
เออลัดธงมากก็ได้มันสิย่างมากก็ได้ครับ
ย่างมากก็ได้ กันเองบ้านกันเอง
เออบ้านกันเอง
บ้านกันเอง
ครับ เย้มีหอดนี่พร้อมนี่ครับนี่มีหอดน้ำตกพร้อม
มีน้ำตกก๋วยเตี๋ยวน้ำตกก๋วยเตี๋ยวหมู
ครับนี่ได้เรือนเจ้าติ
แมน
โอ้
นั่นล่ะ
นี่หลังนี่หลังเดียวนะ <laughs>
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
อืม
ถ้าไม่ชอบน้ำตกก็มากิน
ครับ อืม
ชิมดูว่าอร่อยไหม
ครับ
โฆษณา
ครับ
ยี่สิบบาททุกอย่าง
ครับนั่นแหละครับท่านผู้ชมครับอืมคือเพิ่นเว้านะครับยี่สิบบาททุกอย่างนั่นเพิ่นว่า
อืม ทุกอย่างยี่สิบบาท
พูดนะ โอ้สาธุ
ทุกอย่างยี่สิบบาท
อืม พิมพ์ไปเบิ่งโลดใน YouTube คนกาฬสินธุ์น่ะพิมพ์ชื่อนี้เข้าไปเบิ่งมันสิเห็นผมดอก คนติดตามหมื่นกว่านั่นน่ะ <laughs>
ไปเลยว่าเต้
ครับ
ถ้าไม่แซ่บก็ติชมตัว
แต่ ครับแต่ว่าเบิ่งให้ถูกช่องนั่นน่ะ <laughs> คนกาฬสินธุ์อรัญ ภูธาตุแร่เด้อ
ใกล้ๆกันนี่แล้วว่าเต้
ครับพิมพ์ชื่อนี้เข้าไปเบิ่งเลยมันสิเด้งมาเอง คนกาฬสินธุ์ อรัญ ภูธาตุแร่
อ่า
โอ้ เด็กน้อยก็มากินตัวนี้เบ้ยแซ่บบ่อีหล่ะ
แซ่บจ้าบ่บ่เงินกินเห็นบ่
<laughs> เด็กน้อยไทบ้านนี่ <laughs> ไทบ้านหนองอัคคะ
นี่ก็ได้ไปลงกันเลยถ้าเราเล่นไปเลย
ปรุงเครื่องครับผม แต่ว่าเคยมากินแต่กี้ก๋วยเตี๋ยวบ้านนี่แซ่บเดะครับ เท่าที่ผมจำได้แซ่บอีหลีแต่ผมบ่ได้กินมาโดนแล้วครับบ้าน
มาต้องซิมเบิ้งซิมลองเบิ้ง
อือ เพราะว่าบ่ค่อยได้ ผ่านมาครับก็เลยบ่ค่อยได้มากิน ธรรมธรรมดาบ้านนี้เพิ่นขายก๋วยเตี๋ยวบ่หลายร้านปานใดนะครับ
แมน
แม่นบ่คุณแม่
แมนแมน
อืมขายก๋วยเตี๋ยวบ่หลายร้านแต่ว่าแซ่บอีหลีก๋วยเตี๋ยวครับ บ้านนี้
นี่เด้เห็นปะ
เห็นไป
แมน
ครับ
กินบ่ใส่น้ำตาลก๋วยเตี๋ยว บ่มักสิ
คนกาฬสินธุ์
อันนี้ก็ได้ คนกาฬสินธุ์อรัญ ภูธาตุแร่
แมน
อืม
ที่ภาคแรก
ครับคนติดตามหมื่นกว่าอรัญ ภูธาตุแร่ชื่อผมเนี่ยนั่น
แมน
ชื่อของโรงเรียนผม
โอ้กำลังกินข้าวอยู่เห็นปะ
ครับ
ฮะ
อ้อ สุดยอดเลยว่ะโอ้สุดยอดเลย แซ่บขนาด
แม่ แม่กินรสน้ำมันกินเผ็ด
ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเพิ่นเน้น ผักกับผักกาดขาว
อืมผักกาดขาวแล้วก็ใส่ผักกาดขาว
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ใส่ผักบุ้งครับ ผักกาดขาวถั่วงอก
ผักผักบุ้งมันบ่ค่อยแซ่บ
ผักบุ้งมันจะเล่บ่งาม
อืม
ผักบุ้งมันแหล่
อืม ครับ
แซ่บบ่
ก็อยู่
แซ่บมันบ่
ครับ
นายลิ้นนี่มีลูกเจ้าคนวะ
ครับลูกชิ้นเนี่ยครับ อันไหนก็ยาย
นายลิ้นนี่มีลูกเจ้าคน
ก็ยังเลื่อนนะมีผมผู้เดียวแล้วครับว่าผู้นึงน้องผมตายแล้วแต่น้อยๆออกมาจากท้องแม่ผมนี่ก็ตายเลย
จี แม่ยังวะล่ะ
จริงพ่อแม่ผม มีลูกสองคนน่ะผม
อีกกี่กี่กี่บ๊อบบี้บ๊อบบี้
คือผมผมเป็นผู้อ้ายหมู่
จี
บ๊อบบี้ ออกมา ตายเลยอันนี้เป็นแม่ที่ทำนั้นเหมือนกัน
ตัวเจอพญายเขียวบอกอีดีได้ละ
ครับผมครับ
ตาปัดตามหาว่าสิแล้ว
เดี๋ยวผมสิย้ายหยังก่อนนะ
แม่ปัดเมียพ่อใหญ่กึ่งว่าสิ
บ่ไม่ปัด ย้ายปัดว่าเทียบอืม
เออ
เอาย้ายเห็นบ่มีอันนั่นติครับ ย้ายบ่มีผัวติย้าย
พ่อใหญ่กึ่งตายจะโดดเลยนะ
บ่พอยายตายนะแม่ก็บ่ได้เอา
พ่อใหญ่เกิงอันแม่อันพ่อพ่อใหญ่พ่ออันยายทวดนั่นน่ะ
โอ้
เขาตายจะโดดแล้ว
อันนี้ครับเพิ่นบอกให้ฟังว่า ยายนี่ครับอยู่เรือนหลังนี้ครับ
เออ
เพิ่นมักกันนำพ่อใหญ่เขียวครับที่ผมเคยถ่ายกินข้าวนำกันนำเพิ่นนั่นล่ะครับอยู่ทุ่งนา ครับ <laughs> เพิ่นก็เลยสั่งความไว้ครับบอกให้พ่อใหญ่เขียวมาเล่นนำเพิ่นครับเพิ่นบอกผมนะครับให้ผมบอกพ่อใหญ่เขียวมาเล่นนำเพิ่น
อ่าฮะ
ว่าเพิ่นบ่มีผัวเพิ่น ว่าพ่อใหญ่เขียวเพิ่นมักผู้สาวนะครับแต่บ้านนี้
เออ เพิ่นสนใจพ่อใหญ่เขียวสิ
อืม อ่า คือได้ยินข่าวบัดนี้เพิ่นก็เลยบอกผมนะครับ ยายผู้นี้นะครับ ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนี่หม้องนี้ครับเพิ่นเพิ่นเลยบอกผมให้ผม สั่งความผมให้ผมไปบอกพ่อใหญ่เขียวมาเล่นนำเพิ่นนะครับ ว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นมักพ่อใหญ่เขียวครับ <laughs> ผมสิไปบอกอยู่
เอ๊ะ
ครับผม
เพิ่นมาดิ้นหมู่แม่ดูอยู่แล้วบ่มาสามมื้อเลย เพิ่นเก็บมักแตงมัก พริก
อันนี้เขียวเราเก็บแล้ว
มา
เราเก็บบักแตงอยู่ตัว
เออ
บักแตงเรางามงาม
อ่า
หน่วยสีเหลืองไปยาย
อืม
เราปลูกแตะโดนแล้ว
อืมแล้วมาเก็บมาขายอยู่
อืม เราก็ว่าเราอยากหนีจากนั้นอยู่
เออ
เพราะว่าเราว่าลูกเรา เอาเงินเราไปเราไปฝากไว้กับลูกเพิ่น
เออ
ลูกเพิ่นก็เป็นครูสอนเด็กน้อยเล็กๆกันนะ
พูดตีกัน
แม่น ว่าเงินผู้สูงอายุ ว่าซั่นของเงินของพ่อใหญ่เขียวน่ะ
เราว่าเราไล่เป็นเงินสามหมื่น
คือว่าเงินเพิ่นอยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทเราไปฝากไว้ ฝากไว้กับลูกเราสองปีแล้วเราบ่เคยเอามาใช้จักเทื่อ
อืม
บัดนี้พ่อใหญ่เขียวเราไปถามนำลูกเรานะครับลูกเราบ่ให้
เออ
ครับลูกพ่อใหญ่เขียวบ่ให้ จักเป็นหยังคือบ่ให้บ่บ่ฮู้
ก็สมมติเราใช้เนาะ
เพิ่นย่านเพิ่นยายเขียวไปใส่เหมือนเพิ่นแล้วบ่ให้
อืม จักมันเพิ่นย้านจั่งใดบ่จักมัน ลูกเพิ่นเอาเงิน
มันว่าเว้าเว้าเรื่องเงินมัน
จักมันลูกเอาเงินพ่อไปใช้หมดแล้วก็บ่ฮู้
โอ้ยมันก็ใช้เลยล่ะเอ้ย
บัดนี้ แต่ว่าพ่อใหญ่เขียวสูนอยู่เว้าผมฟังอยู่
เออ
นั่งถ่ายคลิปนำผมอยู่ทุ่งนา ผมก็ถ่ายคลิปกินข้าวนำเพิ่นอยู่เทิงนาน่ะ เพิ่นอยู่ใกล้ๆนั่นแหละอยู่ในบริเวณนาผมน่ะ
อืมอืม
แต่เพิ่นก็เว้าให้ฟังอยู่ดอกว่าเพิ่นว่าสิสิหนีมาอยู่บ้านหนองคะ สิเซาไปปลูกผักปลูกหยังอยู่นั่นแล้วซังลูกสาวเลาบ่ดีนำเลา ครับ
พูดสิ
ครับเอาเงินเลาไป ครับพอพ่อใหญ่เขียวไปฝากไว้ลูกเลาลูกเลาบ่ให้พ่อใหญ่เขียวไปขอเอานำลูกเลาน่ะ ฝากไว้สองปีแล้วเงินน่ะ มันมัน ตกสองหมื่นกว่าบาทบ่
สามหมื่นเราว่าเราไล่นะ
เออประมาณสอง สองหมื่นกว่าเงินของพ่อใหญ่เขียวน่ะ
อันนายายยายก็ขายคือปะเสานะเห็นนะปะเสาอยู่นั่นล่ะ ปะเสาไปมุงเฮือนเสื้อกกสำสานะ นั่นแหละนาโพเนี่ยเกิ้งคือแม่นะ
แม่นบ่จ๊ะ
นาแม่ปะเสาอยู่นะแม่ขาย
อืม
ขายคือปะเสานาห้าไร่
ครับอืม
ปะเสามุงเฮือนเสื้อกกสำสานะ
ครับ อืม
นั่นนี่เขาอีทวนก็ขายเบิดนาก็ได้บ่มีนาได้ขายเบิด
น้ำกินมีบ่แม่ค้าครับเนี่ย
นี่เด็กข้างล่างเห็นไหม
นั่นละนั่นละ
แม่นบ่
นี่นี่
ครับอืม
เอาเมียได้ลูกได้เต้าวันนี้เอาเมียว่า
ไปครับ
โตแม่เอาเมีย
บ่ผมบ่เอาเมีย
ดิ
บ่ทันได้พร้อมครับเพิ่นมีเงินเลี้ยงเขาดอก
เออเออ
จนอยู่ยายช่วงนี้
มันเอาเท่าไหร่ไปจะก็เอา
ครับจนอยู่ <laughs> นั่งคุยกับยายเราครับ <laughs> อันนี้เป็นแม่บ่ แม่นบ่คุณแม่
แม่ที่
เป็นแม่ของเจ้าบ่
เป็นหน้า
เป็นน้องแม่เขา
หน้าหน้า
โอ้
แม่เป็นน้องแม่เขา
เป็นหน้า
บ่ครับโอ้
เออน้องแม่อี
นึกว่ายายเป็นแม่
โอ้เป็นน้าเป็นน้าเขา
อืม
แม่เขาเป็นผู้พี่แม่เป็นน้อง
ครับ อืม ได้หลายครับก๋วยเตี๋ยว ถ้วยละยี่สิบบาทคุ้มอยู่ครับ
อืม
แซ่บพร้อมครับ
ได้หลายแล้วบ่
อืม ร้านทางพุ่นคือสิเพิ่นคือสิเซาขายเลยเนาะ
อืม
ตะกี้เขาเจ้าขายเนาะทางพุ่นเนาะ
โอ้เพิ่นไปป้าอ้อยฮัตตามา
อืมเขาเจ้าไปปะไว้เลยโอ้
อีหนม
ก็ตะมาอืม
ไปป้าอ้อยมาวันสองสามหมื่น
อืม กินไปเรื่อยก็รู้สึกว่า <laughs> เป็นทรงจางลงครับเพราะว่ามัน เส้นมันผุนะครับเส้นมัน เริ่มนุ่มแล้วครับมันเลยจูบน้ำน้ำมันเลยลดลงครับน้ำก๋วยเตี๋ยว คล้ายๆว่ามัน ปล่อยไว้โดนบ่ได้ครับมันสิอืด <laughs> เส้น เส้นมันจูบน้ำครับน้ำก๋วยเตี๋ยวเลยลดลง แต่ว่าก๋วยเตี๋ยวมันก็ เลย จืดไปเรื่อยครับเลยมันเลยค่อยจางไปเรื่อยครับก็ต้องก็ต้องเติมน้ำปลาลงครับ เติมน้ำตาลนิดหน่อยครับ ครับจนหมดครับป้าดแซ่บอีหลีครับท่านผู้ชมครับ สุดยอดเลยครับผมโอ้ก๋วยเตี๋ยวร้านเพิ่นแซ่บอีหลี
นั่นแหละป้ายเห็นบ่ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกจ้ะ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเห็นอยู่ตายแล้วหน้าร้านนี่นี่ <laughs> นี่บรรยากาศครับ บรรยากาศหน้าร้านครับ
บรรยากาศก็ดี
ครับเปลี่ยนเลย <laughs> ออกไปนี่เป็นคนทางครับ
ประมาณ
ทางแถวนี้มันทางไปบ้านแก่ก็ได้ครับ เพราะว่า <coughs> ขึ้นถนนใหญ่พอดีครับข้างหน้านี่เป็นถนนใหญ่ ลัดไปบ้านแก่ก็ได้ครับ มันก็เป็นทางไปอำเภอห้วยเม็กนั่นแหละครับ ทางไปรอบบ้านแก่นะมองที่ผมเคยทายกินอัน ผัดคะน้าหมูกรอบนะครับ นี่ครับ บรรยากาศนี่แหละครับบ้านดงอัคคะครับ เขตอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์บ้านผมครับ
ติดบ่ร้านแม่